Bonjour
วันนี้จะชวนทุกคนมาเป็นชาวปารีเซียง
ไปกินอาหารฝรั่งเศสแท้ๆ
นี่คือครั้งแรกในการกินหอยทากอุ้ยดูดิดูความฉ่ำ
สองสามคำ โอ้โห ชิ้นใหญ่มากเนี่ยอยากให้ดูชิ้นกล้ามนี้ให้เธอคนเดียวเลยนะ <laughs> ช็อกโกแลตลาวาก่อน พอลงไปแล้วน่าทานมากเธอ
คือมันฉ่ำกรึบนุ่มๆ แล้วตัวหอยคือแบบดีมากอะว่า
ใครไม่เคยทานหรือว่าชอบเลยบอกแล้ว
คือครีมอร่อยมาก
วิปครีมโคตรดี บองชูนี่เปิดกันแบบนี้หลายๆคนจะงงว่าทำไมเราเปิดมาบองชงบองชู
Bonjour งงแล้ว
ใช่แต่จริงๆแล้ว
ปกติสวัสดี
ถูกต้องแต่วันนี้เราจะมาเป็นชาวปารีเซียนกัน
ตอนนี้ยังไปฝรั่งเศสไม่ได้ใช่ไหมแล้วเวลาดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบอุ๊ยบรรยากาศเขาดีอาหารเขาดีอะไรแบบเนี้ยก็ยังไปไม่ได้ก็เลยอยากจะชวนมาวันนี้
โอ้ย จริง ชวนมากินอาหารฝรั่งเศสกันที่นี่เลยเซ็นทรัลเวิลด์ฮะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เขามีร้านอาหารสำหรับฝรั่งเศสเลยแล้วก็เป็นเมนูแบบนำเข้าเลยนะวัตถุดิบนำเข้าคือแบบโอ้โห
เออ ถูกต้อง แต่ละอย่างหากินยากมาก
เหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันตอนนี้พร้อมแล้ว
โอ้ย พร้อมแล้ว
พร้อมจะไปบ่องชูข้างในยัง
บ่องชู
ถ้าไม่ไปบ้องหูนะเนี่ยเท่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวเจ็บนะ
<laughs> ทำร้ายผู้หญิงซะด้วย ไปฮะเจอข้างใน โอ้โห
โอ้ย
เข้ากันมาแล้วนะฮะบอกเลยโอ้โหบรรยากาศดีมากเมื่อกี้เธอข้างหน้าร้าน
เออ ใช่เลยคือเหมือนเปลี่ยน feel เลยอะเหมือนตอนนี้แบบเฮ้ยอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า
ขอบอกชื่อร้านกันหน่อยนะฮะนี่คือร้าน Victoria by Cocotte
อ่า
เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส
เรียกว่าฝรั่งเศสแท้ๆเลย
ฝรั่งเศสแท้ๆเลยหรือว่าเรียกแบบฝรั่งเศสสไตล์ all day dining
อ่า
ที่มีแบบว่าเปิดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเย็นๆคือมาทานได้
ใช่แล้วที่นี่บอกเลยว่าเมนูเขามีให้เลือกถึง100กว่าเมนูเลยนะ
ถูกต้องคือเยอะมากๆโอ้
แล้วเชฟก็คือ import มาจากฝรั่งเศสเลยจ้า
นั่นแน่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันตอนนี้เราสั่งเมนูมาเรียบร้อยแล้วนี่คือเมนูที่คนฝรั่งเศสชอบมาก escargot นี่หรือ้ว่าหอยทากนั่นเองและเมนูจานนี้นะเป็นหอยที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลย
โอ ย ก็คือเป็นหอยทากที่นำเข้า
ที่อยู่ฝรั่งเศสเลย
บินมาถึงนี่
บินมาถึงนี่เลยแต่ก่อนกินเราอธิบายก่อนคือหอยทากที่เขาจะมาทำกินเนี่ยเขาต้องให้น้องอดอาหารถึง2
อ่า
สัปดาห์ด้วยกัน
เพื่อที่จะคายสิ่งสกปรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องถึงจะมาทำได้แต่ส่วนใหญ่หอยทากที่เอามาทำเนี่ยก็จะเป็นหอยทากที่เป็นแบบฟาร์มเลี้ยงอยู่แล้วเพื่อมาทำอาหาร
ก็คือสะอาดปลอดภัยนี่คือครั้งแรกในการกินหอยทากแบบไม่เคยกินหอยทากมาก่อนตะมุตะมิมาก
ใช่ น้องมีความนุ่มหนึบมาก
นี่
ได้กลิ่นก็คือหอมและหิวเลย
แบบเป็นกลิ่นเนยกระเทียมคล้ายๆแบบขนมปังอบเนยกระเทียม
หอมและหิว ใช่ใช่ใช่
กรึบนุ่มๆ มีความมันๆ แล้วตัวหอยคือแบบดีมากอะ
ฉันรักเมนูนี้ใครไม่เคยทานแล้วว่าชอบเลยแล้วรอบๆอ่ะมันมีความกรอบด้วยนะแล้วพอเคี้ยวใช่ป่ะมันมีความหอมเสริมเข้ามาของตัวพวกเนยกระเทียมเครื่องเทศ
ว่า มันไม่เหมือนเรากินหอยอยู่อะซอสแบบซึมเข้าไปแล้วอะซึมแบบ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้มีรสชาติแบบหวานๆนะมันเป็นรสชาติแบบเค็มๆของเนยเลยเปิดรสชาติได้ดีมากอะ
ใช่ เหมือนเปิดท้องเลยนะเมื่อกี้แบบอยากกินต่อเลยมาเมนูต่อไปกันบ้าง
Coquille jambon truffle นะคะ
สิ่งที่เห็นอันแรกคือทัฟเฟิลใหญ่มาก
อัน ก็โรยมาพร้อมชีสด้วยแล้วก็มี Paris ham ด้วย
โอ้โห
นี่
ได้ไหมได้ไหมมันเวอร์ว่ะ <laughs> มันจริงจังมากเลยนะทุกคน
คือ
เพื่อ
มันฉ่ำ แล้วแบบหอมกลิ่นชีสกับทัฟเฟิลมากคือจะบอกว่ารสชาติมันไม่มีติดหวานเลย
ใช่
จะเป็นมันหอมชีสหอมทัฟเฟิลมันจะได้ความแฮมมาจากแฮมแทนอะ
ใช่ใช่ กลิ่นเห็นทัฟเฟิลเนี่ยนอกจากจะแผ่นใหญ่แล้วน่าสัมผัสแล้วทุกคนคือกลิ่นเขาชัดแล้วแบบมันหอมฟุ้งเลย
มันชัดตั้งแต่ตอนที่แบบยกจานมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วอะมันหอมแบบหอมมาก
แล้วพอกินเข้าไปมันเหมือนแบบในปากแม่งหอมมากเลย
อบอวน
เมนูต่อไปกันนี่คือเมนู Café de Paris สเต็ก
อุ้ยเหมือนไปอยู่ปารีส
นี่ ชื่อดีคือชื่อดีเลยเขาจะเสิร์ฟมา3อย่างนะฮะเป็นสเต็ก Black Angus tenderloin นะฮะนี่มากับเนยแล้วก็สมุนไพรเสิร์ฟมาคู่นะฮะเป็นเซตคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัดนี้จะเป็นซอสวอลนัท
กินเลยได้ไหมจ๊ะพี่จ๋า
ได้เลยจ้ะแหมพูดซะเป็นไทยเลยวันนี้เรามาเป็นฝรั่งเศสนะลูก <laughs> โอ้โหชิ้นใหญ่มากเนี่ยอยากให้ดูชิ้นและเนื้อมันจะฉ่ำๆเลยนะ มาปะ
มามาก
มาปะ
ข้างนอกคือเหมือนเขาเอาไป grill มาแล้วข้างในคือแบบฉ่ำมากซอสคือมีรสชาติแบบดีเลยอะ
เราบอกว่าเขาย่างมาดีมากข้างนอกเขาจะมีความ grill มามันจะกรอบๆตึงๆแต่ข้างในเนี่ยมันจะมีความนุ่ม นอกจากความนุ่มแล้วที่เราชอบสุดคือความฉ่ำจุ่มน้ำซอสเยอะๆแล้วน้ำซอสมันจะแบบละลายในปากอะทุกคน
คือน้ำซอสตัวเนี้ยมันจะมีรสชาติเค็มนำเปรี้ยวตามนิดๆ
และมีความมัน เข้ามากลืน
กลิ่นหอมเนยทุกจานเลย
ใช่แล้วมันหอมแบบมากอะหอมมากเลยนะใช้คำว่ามากนี่เป็นซอสวอลนัทนะ กับน้ำสลัดนะฮะ นัวนัวนัวมัน
วอลนัทเลยอ่ะเป็นกลิ่นแบบหัว
และนี้ก็เป็นเซตนะซึ่งถ้าใครจะมาทานเนี่ยแบบว่าอยากเปลี่ยนสลัดเราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะทุกคนแต่ถ้าเปลี่ยนเรายกตัวอย่างให้คร่าวๆคือจะเปลี่ยนเป็น mashed potato ได้หรือว่าเป็น ratatouille ได้จริงๆจะมีอีกแต่ถ้ามาแนะนำให้ถามร้านก่อน
มาถึงสาย healthy healthy อย่างเราบ้าง
เมื่อกี้เราเพิ่งซัดสเต็กไปนะเธอมันอย่างเราไม่ได้นะ
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนไปตามอาหารเมนู Victoria Cobb Salad นะคะอันนี้เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับไก่อบเนาะแล้วก็จะมีไข่ต้มอะโวคาโดบลูชีสมายองเนสมีเบคอนมีข้าวโพดมะเขือเทศแล้วก็หัวหอมแดงข้างล่างจะเป็นผักกาดแก้ว
อะโวคาโด เบคอน จะเป็นแบบสายรักสุขภาพแต่อิ่ม
ใช่
พอครบใช่เปล่าเราไม่อิ่มมั้ง
โอ้ยหั่นมาชิ้นแบบพอดีเลย
โอ้แต่
มีน้ำซอสด้วยอ่ะ
ผักดูสดมาก บาง
มันไม่ได้อะ กินไก่ก่อนแล้วกัน ตัวไก่เขาหอมนะ
ไก่ ร่วนมาก
เหมาะกับคนที่ healthy มาก
มาแห้งกำลังดีไม่ได้ติดมันแต่รสชาติค่อนข้างดีนะแล้วหอมเหมือนเดิมเลย
พี่ลองชิมนี้ไหมบลูชีส
บลูชีสใช่ไหมได้บลูชีสใช่ไหมได้ไม่ห่วง น่าเหรอ คือเอาจริงเมื่อกี้สัมผัสตอนเรากินบลูชีสนะเว้ยแปลกมากมากเลยนะใช้คำว่ามากเอาบลูชีสอะมันมีความแบบว่าเลือกคนที่ใช่ บางคนชอบบางคนไม่ชอบมันมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงหลายคนไม่รู้นะคนจะพูดบลูชีสไงเราว่ามันไม่ได้กลิ่นเหม็นนะมันเป็นกลิ่นเฉพาะของอาหารมากกว่านี่ฮะเมนูต่อไปเป็น Truffle Devil Egg ครับผม
Devil Egg อันนี้มันไข่ออร์แกนิกด้วย
แล้วข้างบนก็จะเป็นทัฟเฟิลมีซอสนะฮะ
ซอสคล้ายๆแบบ
ลองลูกหนึ่ง
มายองเนสอะแต่มันมีความมันๆนัวๆกว่าหอมทัฟเฟิลมาก คือมันได้ความมันของไข่อยู่แล้วอะยังได้กลิ่นหอมของทัฟเฟิลแล้วแบบมีตัวซอสเข้ามามันทำให้รสชาติมันแบบมีความมันมีความหอมเปรี้ยวนิดๆดีนะ
ดีดีอยู่ซอสมันมีความเปรี้ยวๆเนี่ยแหละเปรี้ยวหอมมัน
หอมมาก
แล้วมันเอารสชาติของไข่เนาะตัวเนื้อที่เจอไข่แดงอ่ะมันมาตัดรสชาติได้มาครับเมนูต่อไปเป็นพาสต้าทาลิลินีปูเป็นพาสต้านะฮะมากับเนื้อปูแล้วก็ซอส lobster bisque กล้ามนี้ให้เธอคนเดียวเลยนะ
<laughs> เป็นการปิดท้ายที่ดีมากตอนนี้มันได้รสชาติเผ็ด
มีความ spicy เข้ามา แล้วก็เนื้อปูเนี่ยมันชัดมากมันกรึบมันสดแล้วปูอ่ะมันไม่ได้มาเป็นแค่ชิ้นที่เราทานไปนะทุกคนแล้วมันก็มีชิ้นที่แบบเหมือนแบบคลุกอยู่ในซอสอยู่ในเส้น
ผสมเข้ามาในเส้นแล้วอ่ะ
ใช่ส่วนตัวซอส lobster bisque เนี่ยมันมีความ
มันเหมือนมันได้ความมันๆของตัวมันอะ
และมีเผ็ดเนาะมีความเผ็ดปะ
มีเผ็ดนิดๆจะเรียกว่าอิ่มก็ไม่ได้เพราะว่าของหวานรออยู่อะ
มีความเผ็ดนิดๆ ของผมชื่อว่า Profiterole เป็นชูครีมวานิลาช็อกโกแลตที่เสิร์ฟมากับไซรัปแล้วก็วิปครีมน่ากินมากเขามีช็อกโกแลตแยกมาอย่างนี้ให้ด้วยนะ
อุ้ย ว้าว
เอาไว้ราดเอาไว้ราด
Tropical Panna Cotta นะคะตัว Panna Cotta เนี่ยจะเป็นมะพร้าวแล้วก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้มีสับปะรดเสาวรส
โอ้ยมีความไทยเข้าไป
ตอนที่เสิร์ฟมาคือแบบว่าอยากกินอันนี้
มีความไทยเข้าไปอยู่ช็อกโกแลตลาวาก่อนมันเหมือนสีช็อกโกแลตอะมันมาตัดเลยทุกคนเมนูนี้มันดูน่ากินมาก
นี่หนูขอนี้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะยวบเอา
เด้งมาก
เด้งจริง
ขอทดสอบกันว่ามันตัดได้ไหม ไม่ได้ถ้ามันตัดไม่ได้เราไปอย่างนี้เลย ไอ้นี่มันเวอร์ปะเนี่ย <laughs> อยากกินด้วยเลย
มันหอมกลิ่นมะพร้าวมากสัมผัสคือนุ่มแบบละลายในปาก
เราขอลองชูครีมก่อน
ดีแล้วดีแล้ว
วานิลาคือหอม หวานกำลังดี แล้วตรงชูครีมอ่ะพอมันตัดข้างบนใช่ไหมมันเหมือนจะกรอบมาก แต่มันเป็นกรอบเพื่อเป็น texture แล้วมันก็แบบนุ่มกลมไปกับตัววานิลา
นี่หนูจะลองชิมที่แบบเขาเสิร์ฟมาข้างๆ อันนี้น่าจะเป็นตัวเสาวรส
อยาก
จานนี้คือ
ไอ้นี่อร่อยลองวิปครีมนะจริงๆจริงๆเฮ้ยจริงๆลองวิปครีมอร่อยมากจริงๆเธอลองเธอลองอ่ะเธอลอง
สดชื่นกินแล้วสดชื่น เถียงกันแล้ว อ่ะได้ได้ได้วิปครีมเขาจะมีความแข็งแข็ง
ฉันรอถ่ายหน้าเธอเนี่ย
อืม วิปครีมอร่อยมาก
บอกแล้ว วิปครีมโคตรดี มันเป็นวิปครีมที่ฟูนุ่มไปเลยอ่ะ
ละมุน เราเย็นเย็นแบบสดชื่นคล้ายๆเหมือนกินไอติม
มันมี มันมี texture ความแบบว่าเกาะตัวกัน
มันนวลหอม
ถูกมันได้ feel แบบมันต่างมากอันนี้ต่างมาก
แต่ว่าทำไมว่า นมไม่โดด
นมไม่โดดใช่
อุ้ย
บอกแล้วฉันรอถ่ายเลยดีหาทานแบบนี้ยากอันเนี้ยชัดมาก ฉันชอบเลยเมื่อกี้ฉันกินไปฉันแบบฉันลืมวานิลาไปเลย
คือคู่กับช็อกโกแลต
ครีม โห
ได้รสชาติขมตัดเข้ามาอีกโคตรดีพี่ลองชิมอันนี้
ฉันอยากจะอันนี้กินมากเลยอร่อยมากเลย
ชิมอันนี้ก่อน หอมมะพร้าวมาก
มันสดชื่นมาก fresh ขึ้นมาแบบผลไม้เลยอันนี้เป็นหวานแบบกลมๆแบบว่าหวานแบบกินเมนูคาเฟ่อันนี้คือกินแล้วสดชื่นคือเหมือนตอนนี้เรากำลังแบบ
อ่า
กินอาหารลุยกันมาแบบหลากหลายเมนูแล้วมาปิดจบที่สวยงามมากโอเคเราก็กินกันมาเรียกว่าไม่ได้พอสมควรจัดหนักจัดเต็มมาก
จัดหนักขนาดนี้แต่ว่าทำไมท้องมันเหมือนแบบ มันยังรับได้อยู่
ยังไหวอยู่เรามีไปต่อแน่ๆทุกคนแต่ก่อนจะไปต่อนะฮะ
อืม
สำหรับร้าน Victoria by Cocotte ใครอยากลองเมนูฝรั่งเศส ให้ลองมาตามที่ร้านได้เพราะทุกเมนูที่เราสั่งวันนี้สั่งตามได้นะถ้าใครมาแล้วไม่รู้ว่าสั่งอะไร
สั่งตามได้เลย
สั่งตามได้เลย
ทั้งของคาวของหวานบอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง
ไม่มีผิดหวังร้านอยู่ที่ Central World นะฮะชั้น1โซน Atruim เวลาเปิดปิดก็ตามเวลา Central World เลย
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้มา Central World นานใช่ป่ะเขามีเปิดโซนใหม่ด้วยพี่
ใช่หรอ
ถูกต้อง Taste of Japan ที่โซนไอนะคะทุกคนจะบอกว่ามันอยู่ในโซนแถวๆอีเซตันเก่า
ก็คือเป็นโซนที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะ
เพียบเลย
ใช่แล้วก็จะเป็นโซนที่พวกเราจะไปกินกันต่อจากร้านนี้นะฮะ
ถูกต้องก็บอกแล้วว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยเตรียมท้องมาพร้อมมาก
<laughs> ไปดูกันว่าโซนนั้นมีอะไรน่าแวะ
เยอะ
เยอะขิงซะแล้วเดี๋ยวให้มันนำ ร้านที่2ที่เราจะพามาเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าใครมาแล้วอยากให้มาลองกิน
เรียกว่าสายเนื้ออาจจะต้องถูกใจสายชาบูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่นก็คือร้านฮาจิมายะชาบู เป็นอีกหนึ่งร้านที่เดี๋ยวเรามาลองให้ดูว่ามีอะไรเด็ดบ้างโดยเฉพาะเนื้อวากิวเกรดพรีเมียม
น้ำซุปจะมี5น้ำซุปให้เลือกนะคะ แต่ว่าที่แนะนำที่ขายดีจะเป็นน้ำซุปดำแล้วก็น้ำซุปใสนะคะ
ส่วนอีก2อันก็จะเป็นกระดูกหมูเป็นต้มยำแบบไทยแล้วก็ซุปมิโซะสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม นี่ทั้งหมดจะมี4ราคานะฮะเริ่มต้นที่530 บาทนี่ได้ไม่อั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจะมีเวลาทาน90 นาทีนะคะ
อ๋อมีเวลาทาน90 นาทีนะทุกคน
โอ้โห A4 ถึง A5 และทานได้ไม่อั้น ละลายในปากแน่นอนเขาเขียนไว้ใช่ไหมครับ <laughs> ผมรอกินเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เราได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว สั่งเป็นเซตที่แพงที่สุดพรีเมียมที่สุดของที่นี่เลย
ถูกต้อง
มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็คือจะได้มาทั้งวากิวของญี่ปุ่นแล้วก็วากิวออสเตรเลีย แล้วก็ส่วนน้ำซุปเราจะสั่งมา2น้ำด้วยกันเป็นน้ำดำแล้วก็ซุปใส
อันนี้จะเป็นวากิวส่วนคอนะคะทุกคน
เป็นวากิวญี่ปุ่นนะฝั่งนี้
ใช่ลายสวยมาก
ลายสวยมาก
อันนี้เป็นส่วนท้องนะคะสองอันนี้จะเป็นวากิวญี่ปุ่นเหมือนกัน
นี่มาดู3ถาดนี้ฮะเนื้อออสเตรเลียคือมันจะต่างจากวากิวญี่ปุ่นนะคือสีอ่ะสีต่างกันมากชั้นมันอะไรเงี้ยยังมีความแบบคล้ายๆกันยังมีแบบชั้นมันเยอะอยู่ ที่เหลือก็จะเป็นหมู2ถาดแล้วก็มีไก่ก็คือครบทุกเซต
คือราคาเราอ่ะสั่งได้ทั้งหมดเลยก่อนจะกินชาบูหนูไปตักมา
นั่นแน่
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่เมื่อกี้
homemade
ด้วย
ยังไม่ได้แบบเข้มข้นมากแต่ว่าตัวเนื้อเขาแบบมันนุ่มแล้วมีเอ็นเอ็นนิดๆคล้ายๆแบบเนื้อตุ๋นเลย
กลิ่นดีว่ะ
จิ้มน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มเขามีความแบบ เผ็ดไปปลายๆคนไทยชอบแน่นอน ขอไข่บ้างเหรอ
คือเนื้อส่วนเนี้ยนุ่มมากก็คือต้องแบบจุ่มไม่นานอ่ะได้ texture ของมันได้ texture ของเนื้อแล้วแบบ
ว่านี่หน้าท้อง ส่งท้องเข้าประกวดของเนื้อออสเตรเลีย
หนูก็ส่งท้องเข้าประกวด
กินไข่พอแล้วเข้าได้เลยนะน้ำดำเนี่ย
ไม่ส่วนท้องของวากิว
ฉันยอมแพ้เธอดีกว่า
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ยังอร่อยอ่ะคือเขาสไลด์มาจนแบบมันดีแล้วอ่ะ
ซุปใสนะดูดิมันเข้มข้นมากทุกคน โอ้ชุ่มคอ แล้วมีความหวานของผักเข้าไปหน่อยนะ
มันหอมนะ
มันหอมมันหอม เอาอิ่มอิ่มอิ่มเริ่มอิ่มเริ่มอิ่มแล้วเมื่อกี้นะมีการมาชวนด้วยนะหลังกล้องว่าแบบว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวเราไปต่อร้านนู้นน่ากินแต่มันอิ่มแล้วก็สำหรับร้านทาจิมายะนะฮะก็เป็นร้านชาบูบุฟเฟ่เนื้อเกรดพรีเมียมมากๆขนาดเนื้อแพงขนาดนี้ยังกินได้เรื่อยๆน้ำซุปมีให้เลือกตั้ง5น้ำซุปมีทั้งวากิวญี่ปุ่นเนื้อออสเตรเลีย
จริง แล้วมีหลากหลายราคาให้เลือกด้วย
อยากให้มาลองกันได้ที่
โซนไอนะคะเป็นโซนสำหรับแบบเอ้ยร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่ของ Central World นะครับ
มาจ้าพี่จ๋าร้านสุดท้าย
มาจากพี่จ๋า
สุดท้ายยังอะ
สุดท้ายแล้ว
ชื่อร้านว่าฮอกไกโดราเมงซันโตกะ
ใช่แล้วเป็นราเมงจากฮอกไกโดเลย
ถูกต้องแล้วความพิเศษของที่นี่นะน้ำซุปกระดูกหมูเขาเคี่ยวนานกว่า16ชั่วโมงทำวันต่อวันด้วยนะคือเขาอะมาทำเองกับมือเลย
ใช่ วันนี้เราก็เลยสั่งมาทั้งหมด3เมนูฮะสำหรับเมนูเด็ดของร้านนี้
ชื่อว่าโทคุเซนโทโรนิคุราเมง ตัวนี้จะเป็นแก้มหม
แกมูหมู
แก้มหมูเขาจะนุ่มมากมันทำให้ถ้าใส่มาในราเมงอ่ะมันจะละลาย
มันจะเปื่อยยุ่ยไปมันจะไม่มี
เบื่อเลย
texture ก็เลยต้องแยกมาแล้วตักกิน
ถูกต้องนี่และอันนี้นะคะทุกคนก็คือซุปที่เคี่ยวนาน16ชั่วโมงเลยนะนี่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเป็นซุปเกลือ
ใช่คือถ้ามาทางร้านเนี้ยต้องบอกว่าเป็นซุปเกลือเป็นตัวเด่นเลย
ด้วยความที่เป็น signature ยังไม่พออันนี้ขายแค่40ชาม
40ชามต่อวัน
ต่อวัน
แก้มันเป็นส่วนที่หายากเนาะ
ใช่ก็คือบอกเลยว่ามาช้าก็อดกินไป
อันนี้นะฮะชื่อว่า Spicy Shio Shikemen เป็นหมี่เย็นที่มากับน้ำซุปแยกมาแบบนี้เลยซึ่งน้ำซุปเนี่ยจะเป็นซุปเกลือนะฮะที่ให้ความเผ็ดเมนูที่3ของเราบ้าง
นี่ข้าวหน้าไก่ทอดคาราเกะกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ทางร้านก็บอกว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเหมือนกันเพราะว่าเป็นสูตรที่เขาทำเองบ้าปะบ้าบ้า ฉันว่าแก้มันต้องเนื้อเด้งมากแน่ๆเลยดูจากหน้าตาแล้วอะ ใช่ปะ
นุ่มมากอันเนี้ยคือนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ ได้ความแบบข้นๆหอมๆ
เบสออกเค็มไหม
เค็มน้อย
เค็มน้อย ไหนขอลองทางนี้บ้างสิ โอ้มันกลมกล่อมแล้วมันมีหอมใบปลายแล้วมีเผ็ดนิดเดียวเองเผ็ดให้มันร้อนรู้สึกว่าทำให้มันไม่เลี่ยนอันนี้อร่อยอ่ะ ครับ ตัวเส้นจะเป็นเส้นแบบเหนียวนุ่มแต่ตัวน้ำซุปเนี่ยมันมีความหอมความนวลเว้ยแต่เราอ่ะชอบความที่มันมีเผ็ดปลายๆแล้วว่าเราอาจจะชอบสไปซี่
ใช่เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าความข้นๆกลิ่นหอม
อันนี้ออกไทยๆมากกว่านะคนไทยจะชอบมันถึงรสชาติถูกปาก
จะบอกว่าใครที่มาร้านนี้เนี่ยมันต้องลองอันนี้จริงๆเพราะว่าแก้มหมูคือดีมากมันแบบมันนุ่มแล้วมันมีกลิ่นของการเอาไปหมักซอสอ่ะคือ
มันรู้สึกถึงรสชาติซอสจริงๆ
ตัวแก้มหมูมันหอมมาก แล้วพอกินเข้ากับตัวเนี่ยที่เป็นเส้นแล้วก็เป็นซุปที่เคี่ยวมานานอีกโอ้โห มันกลืนเข้าไปด้วยกันเลย
โดนเลยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสัมผัสที่อยากให้ลอง มันหาไม่ได้ในหมูชาชูหรืออะไรเงี้ยมันเป็นสัมผัสที่แบบมันต้องเป็นแก้มตัวเนี้ยมันถึงจะรู้สึกไปเมนูต่อไปกันนะทุกคน ข้าวแกงกะหรี่
นี่ นี่ นี่ดู เยอะมาก
เยอะโอ้ราดไปในคาราเกะนะ
มันเป็นรสชาติที่แบบหวานๆเค็มๆมีเผ็ดแบบอ่อนๆแบบอ่อนเลยอะเข้มข้นมาก
เข้มข้นเข้มข้นเลย
แล้วรสชาติแบบเข้าถึงคนไทยสุด
ส่วนเวลากินอ่ะมันคู่กับไก่คาราเกะที่มันชิ้นใหญ่อะ
ๆ
มันได้ texture แบบเข้มข้นและมีความกรอบข้างในเซตหนึ่งคนเดียวอิ่มนะ
อุ้ยอันนี้ไม่อิ่มได้ไงมีสลัดอีก
ให้เยอะให้เยอะ เออให้เยอะนะ
เรียกว่าจุกกันไปเลยทีเดียว
เรียกว่าจุกมาก
สำหรับคนที่ชอบกินราเมงนะก็มากินได้เพราะว่าตัวทีเด็ดอย่างที่บอกไปตัวเป็น signature แก้มหมูเนาะ
อ่า
แล้วก็แกงกะหรี่
แกงกะหรี่หรือถ้าใครอยากกินแบบบะหมี่เย็น แบบ
ก็ได้เหมือนกัน
ชั้นก็ได้เหมือนกัน
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านฮอกไกโดราเมงซันโตกะ
เด็ดมากอยู่ในโซนอะไรนะ
โซนไอก็เหมือนร้านที่แล้วอยู่ในโซนอยู่ในโซนอยู่ในโซนโอ้
ใน
<laughs> ถ้าใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็มาได้ที่โซนไอนะคะเป็นโซนอีเซตันเก่าเนาะ
ตะลุยกินไปแล้ว3ร้านเต็มๆแล้วก็อาหารฝรั่งเศสที่เราลองเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อันนั้นก็คือประทับใจนะ
ประทับใจมาก
ดูจากหน้าก็รู้
ว่าเราชอบเด็ดขนาดไหนจริงๆจริงๆจริงจริงๆอร่อยมากจริงๆเธอลองอ่ะเธอลองบอกแล้ว
<laughs> สดชื่นกินแล้วสดเถียงกันแล้ว จริงอร่อยมาก
มากก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับได้ที่ Central World
ใครแบบหิวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็มาที่นี่ได้ Central World
สำหรับวันนี้ Eat Around ขอตัวลาไปก่อนบอกเลยว่าจุกมากถึงมากที่สุด
3 ล้านอะเนาะ
<laughs> ต้องไปหาออกกำลังกายกันบ้างแล้วไปเจอกันเทปหน้าเลยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ